เมื่อวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดติดตั้งอาคารบริการน้ำดื่ม ชุดบริการน้ำดื่มสะอาด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหินโคน บ้านโคกตะเคียน บ้านโนนทอง และบ้านสวาย ตำบลโคกตะเคียน และศาลาประชาคมหมู่บ้าน บ้านโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ การตรวจพื้นที่ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมให้การดำเนินงานเป็นไปตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เด็กเล็ก เยาวชน และประชาชนในพื้นที่ได้มีน้ำดื่มสะอาดและปลอดภัยบริโภคอย่างเพียงพอและยั่งยืน ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญในการส่งเสริมสุขอนามัย และยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนอย่างแท้จริง ทหารพัฒนา มุ่งมั่นสร้างสรรค์ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัย พรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54